โอ้โหยิ่งตกยิ่งตัวใหญ่ครับ เอ้ย โอ้แรงดีซะด้วย สวัสดีครับชิงอยู่โคราชครับวันนี้มาตกปลาบ่อลุงบางครับ อยู่เทียนทะเลซอย30ครับผม นี่ครับหมายสวยครับผมพี่นั่งตกตรงต้นปาล์มต้นจากนี่นะครับเจ้าเขาเรียกต้นอะไรดูนี่ เพื่อนมาก็ไปตกตรงนู้นกันครับนู่น มันไม่มีที่นั่งวางตั้งกล้องอะนะปลามันลุกโพดนะครับ ผมเลยมานั่งนี่แหละนาบ่อเนี่ยแถวๆนี้แหละ ที่ข้านขนของกระนักโพด เดี๋ยวผมเตรียมของเสร็จแล้วค่อยดูตอนตกอีกทีนึงด้วยครับเด้อ มาครับไม้แรกครับตกไม้ตายครับวันนี้ครับ จักที่มีปลาไม่รู้ครับฝั่งนี้ครับตกมาเขาไปตกกันนู่น กลางบ่อนะครับ ลองดูนะครับ เผื่อมันเข้า มาแล้วครับตัวแรกครับ นี่ใส่สวยอยู่ครับ มาแล้วครับตัวแรกครับใส่สวยอยู่ครับ มาแล้วครับปลาหมานปลาหมาน นี่ครับใส่ปลาครับนี่ครับ ใส่สวยอยู่ครับ ปลามันกินค่อยมากเลยครับบ่อนี่ครับมันกินยังไงไม่รู้ครับจิ๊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 บกินเหมือนปลาน้อยกินเลยครับ มันไม่กลืนเบ็ดไหม หลุดมือเลย โอ้ โอ้นี่ครับดูไส้ครับนี่ครับ นี่ครับโอ้กำลังสวยเลยครับนี่ครับ โอ้ไส้สวยครับตัวนี้ครับ โอ้ยตัวนี้ไส้สวยอยู่ครับ โอ้ครับนี่ครับนี่ครับไส้ครับตัวนี้ โอ้ ไส้สวยครับ โอ้ใส่สวยเลยครับกำลังดีเลยครับนี่ครับ เอา โอ้ฝ่ามือเลย เพิ่งจะวาง ฮ่าฮ่าตัวมาใหญ่นะครับที่ข้างๆแล้ววะนี่โอ้ ปลาหนึ่งตัวนี้ปลาเมื่อกี้ ปลาสีซอนี่เขาเรียกปลาอะไรครับนี่ครับ โอ้ตัวนี้ไส้ใหญ่อยู่ครับนี่ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับนี่ครับ โอ้ ฟันมันคมเด้นี่ โอ้มาอีกแล้ว โอ้ยดูเถอะครับโอ้ นี่ครับมาแล้วครับตัวนี้ครับ นี่ผมใช้สายลีดแล้วครับไม่ขาดแล้วตัวนี้ ตอนแรกผมใช้สายเอ็น กัด ขาดครับ มาออกมา โอ้โห ปลานิลครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวครับตัวแดงดีๆครับ ไส้สวยอยู่ครับนี่ ไปอีกแล้ว <laughs> โอ้ถือว่าครับปลานิลไม่เข่าปลาแนวนี้เข่าโว้ปลานิลไม่เข่าเลยครับ วันนี้ผมอาจจะตัดคลิปเป็น2คลิปด้วยครับเด้อ คลิปมันยาวหน่อยครับ ตัดเป็น2คลิปว่าอาทิตย์หน้าที่ไปทำบุญดาครับ กับต่างจังหวัดนะไม่ได้มาโต๊ะกันเลยกระเทินนะ แต่มันเป็น2คลิปเลยดีกว่าครับ ฝากตามไปดู EP 2นะเด้อ หมานหมานครับสวยสวยสวย